แดงว่าแม่นปลาโดโลด มันคนลักเอาปลาโดมาลงแล้ว
แดงเกี้ยงครึ่งเลย
<laughs> แดงว่าแม่นปลาโด
ตัวปล่อยลงมื้อนั้นบ่จัก
โอ้ มันมีสวบตะโดนแล้วเด้ บ่ มันสิมีใหญ่ไปแล้วหมู่หนึ่งบ่จัก
สวัสดีพี่น้องเฮา เช้าๆ วันที่ 30 มิถุนา สิ้นเดือนแล้ว หมากแซงนี่ก็ใกล้ ว่ามันใกล้แล้วบ่ พ่อใหญ่ไส้ ไปกอเบิ่งแล้วบ่
กอแล้วมื้อนั้นล่ะ
บ่ หมากกะทยอยได้ขายจ้ะ เอาท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าหมากเตี้ยกับหมากสูงอันใดดีพ่อใหญ่ไส้ ผู้เพิ่นปลูก เออ ตอบคำถามให้นำแน่จ้ะ
คนดีคนละอย่าง หมากสูงนี่สิเป็นหน่วย สังเกตมันสิดกกว่าหมากเตี้ยอยู่
โอ้
สิหน่วยสิ
หน่วยสิงามกว่า
อันนี้หมากเตี้ยดิ
เออ หมากเตี้ยนี่คอที่นี่จ้ะ
นี่ เบิ่งหมากสูงแซงแต่ละแซง
เออ
มันสิดกกว่า
จ้ะ
แต่ว่ามันก็ขึ้นไว
แต่ว่าหมากเตี้ยกับหมากอยู่แต่เตี้ยๆ พี้ละติ
แต่มันได้สมบูรณ์แน่ มันก็อยู่ตะเพียงพี้ละไป น้ำพอ ปุ๋ยพอ ก็เป็นตะต่ำๆ
นี่ 4 ปีจ้ะ หมากสุดนี่
นี่มันก็ออกอยู่ต่ำๆ มันหังบ่สมบูรณ์
จ้ะ มันก็ติดหน่วยหลายรอบแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่บ่แม่น 3 ปีพุ้นบ่ มันออกจันทน์ ส่ำกันกับบักพร้าวจ้ะ ปีนี้ก็ 4 ปีกว่าแล้ว นี่ ดกทุกต้น
ต้นมันบ่สมบูรณ์ มันก็บ่ค่อยอันนั้น
นี่ต้นนี่คือบ่เป็นหน่วยนำหมู่
เป็นอยู่บ่ติดมัน
บ่แม่นเป็นต้นผู้แล้วบ่ <laughs> ปลูกวางเมตรนี่ล่ะจ้ะ ถึงเมตรบ่พ่อใหญ่ไส้ กะเอาเลย
เมตรกว่า
ปลูกไว้ให้เป็นฮ่มเป็นเงา ให้งามซื่อๆ ดอกจ้ะ ประดับไปในสวนเฮา
มาฮอดนี่เมตรหนึ่ง
ได้ขาย ได้ให้ผู้เฒ่าเคี้ยวก็คือสำเร็จอย่างสูง เปิดน้ำซึมไว้ให้จ้ะ หดน้ำให้ตลอด ซึมไว้คือบักพร้าวเลย เพิ่นมัก
จ่อยๆ บ่สมบูรณ์ก็เป็นจังซี่ สิสูงสิต่ำก็คือกัน บ่สมบูรณ์
จ้ะ
ปุ๋ยไม่พอ น้ำไม่พอ
ลิ้นจี่เนาะพ่อหนึ่ง พ่อใหญ่ไซลาวแต่งกิ่งลงให้แล้ว ให้มันโป่งๆ มื้อนี้สิมาตัดปลีกล้วย พอได้ ต้องตัดออกให้ละจ้ะ จั่ง เครือเพิ่นจั่งสิสมบูรณ์ กล้วยอันนี้เฮา <laughs> กล้วยเล็บมือนาง
โอ้ย บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ มันหักลงไปแล้งพุ้น ส่ำนี้ก็ได้กินอยู่เด้นี่ เล็บมือนาง
ได้กิน ได้กิน
จ้ะ แต่งใบออกให้ หน่อก็หลายอยู่
อันนี้มันหลายแล้วเด้ มัน เอามาปลูกอยู่เหง้า เหง้าบักม่วง
มันอิหยังก็เขาเอิ้นเฮ้อพ่อใหญ่ไซ มันมือช้าง
มันนี่จ้ะ นี่มันเป็นหน่วยน้อย มันหล่นลงก็เกิดบัดนี้
หลายโพด มันสิหกติ เลาะเบิ่งกล้วยนำ เทื่อแม่ค้าเพิ่นถาม แล้วก็ตัดปลีลงนำ
ไปข้างนอกดีกว่า
ไป
บักขามเป็นหลายรุ่นขนาดเด้อบักขาม
โอ้ย ขามบ่อึดกินดอก <laughs> แต่ว่าถ้าบ่มีก็อยากแล้วเนาะ
สุกแล้ว
สุกก็ใช้งานบ่ได้ดอก สะถืกฝน เออ มันเน่าเลย มันออกบ่ถืกจังหวะ
เดี๋ยวมันก็
ปกตินี่สั่นขายได้เงินหลายเติบเด้นี่ บักขามสุกนี่ <laughs> ขามแห้ง <laughs> มันออกจั่งใดดอก ออกบ่ถืกช่วง พี้เด้ พ่อใหญ่ไซ
เป็นดอกยามหนาว
เริ่มทางพี้บ่
มันออกดอกยามหนาว
ตัดเลยบ่ ตัวนี้คือยังสั่นอยู่ อย่าฟ้าวตัด เออ มันจำโพด
ม่วงผู้ใดอยากกินก็สั่งได้เด้อม่วง มีจำหน่ายนะ
มีจำหน่าย โอ้ เพิ่นห่ออย่างดี
ห่ออย่างดีสองหน่วย
<laughs> เบิดสวนนี่ห่อสองหน่วยบ่
มีจำหน่ายนะ หน่วยสุกล้นเหรอท่าน
เก็บไปนำก่อน
หน่วยบัก โอ้ บ่เน่าเด้
อู้ นี่รุ่นน้อยนี่พอดีแซ่บกินกับแจ่ว แจ่วหวาน แจ่วน้ำปลาหวานนี่พี่น้อง ดกอยู่เนาะ
นี่แล้วหมู่ข่อยสิได้เงิน
พอขายแล้วนี่ม่วนนี่
อ๋อ มันบ่หน่วยละโล นั่นเอาแม่ ม่วงสุก
เอาจั่งได้มันเน่า ก็ฮู้แล้วเนาะ ระดับเซียนพุ้นน่ะ เน่าไปให้ปลาอยู่ในสระติ <laughs> ไปเฮ็ดเวียกเฮาก่อน หมู่ตัดปลีพร้อมกันก็สิได้ตัดขายพร้อมกันนะจ๊ะ แต่กี้ตัดมื้อหนึ่งเป็น 10 โอ้ <laughs> ใช้เวลาอยู่เพื่อสิได้ขายกล้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามีหลายมันก็หมุนเวียนไปเรื่อย คือกันกับบักพร้าวล่ะจ้ะ 20 กว่าวันได้ตัดต่อรอบ หมุนไปเรื่อยๆ มีหลายต้นก็ดีจ้ะ ลูกเพิ่นก็เอื้อมอยู่เบิดมื้อ <laughs> ไม้ป่าตัดหญ้าออกให้ขึ้นอีกแล้ว <laughs> ฝนตกใส่ โอ้ ทางนี่บ่คือเนาะพ่อใหญ่ไสเนาะ แต่งออกให้ก็เป็นโรคคือเก่าจ้ะ
สิได้ดันออกเบิด
ดันเอารถไถมาดันออก บ่พอสิได้ขายยอด หาแนวใหม่มาปลูก แม่น
ปลูกกล้วยไว้ทางพุ้นบัดนี้
เอากล้วยไปย้ายไว้ทางพุ้นบ่ ไถถิ่มเลยเนาะ ให้ลูกมาไถถิ่มเลย มันบ่ได้พี่น้อง ดินทางนี่มันดินก้นสระแบบขุดลงมันสิเป็นเหนียวแบบขุดบ่ได้เลยนะจ๊ะ
ทางที่ได้อยู่
มันบ่สมบูรณ์
นิดหน่อย มันเป็นกระดกไปนี่แหละแถวนี้ เป็นโรคคือเก่ามาเฮ็ดให้คือเก่า
เป็นโรคเหมือนเดิม ส่องเบิ่งเห็ดนำก่อน เทื่อเห็ดออก นี่ คืออันนี้ก็พอตัดเลยตัวนั้นมัน ตัดไปบ่มกินพ่อใหญ่ไส ดอกกระเจียวบ่ หน้าฝนนี่สวนหกๆ ตัดคราวเดียวก็ขึ้น
บ่ค่อยเป็นว่ะ
เก็บไปกินกับป่นนี่
มีที่เก็บ หน่อยแห้ง หน่อยแห้ง สิที่บ่ได้
ดอกออกหลาย แต่ว่าเก็บแก่ถิ่ม
ตัวแก่ๆ กินได้อยู่บ่
บ่ได้แล้ว
มันแก่
นี่ต้นนี้กินได้อยู่ซ้ำสองอันนี่แหละ
เนี่ย
เออ
นี่บ่
ปลูกพอบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน พอหาอยาก ถ้าบ่มีก็อยากอยากเลยจ้า
มันแก่ๆ นี่มันคือกินบ่ได้
เอาไปกินเบิ่งตัว <laughs> นั่น
ได้อยู่บ่จ้า
โอ้ย ยุงหลายแฮง ยุงคักแน่ เอา พาตัดส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ยุงเจาะ <laughs> ลาท่านผู้ชมก่อน พ่อใหญ่ชัย ยุงเจาะข่อย
ยุงเจาะครับ
สวัสดีค่ะ